สวัสดีค่ะ ชื่อเกียวนะคะ วันนี้จะมาร้องเพลงขอถอนฟันหน่อยนะ ไปรับฟังกันเลยนะคะ ถอนฟันหน้าเธอหน่อยได้ไหม ไม่เอาฉันกลัวหมอฟันดุ ถอนฟันล่างเธอหน่อยได้ไหม ไม่เอาฉันกลัวเดี๋ยวไม่หล่อ แค่ส่งเงินให้ฉันถอนฟันออกมาไม่ต้องกลัวให้ฉันถอนฟันให้เธอ ล้วงขี้ฟันเธอหน่อยได้ไหม ไม่เอาฉันกลัวหมอมือเปรอะ ถอนฟันล่างเธอหน่อยได้ไหม ไม่เอาฉันกลัวเดี๋ยวไม่หล่อ แค่ส่งเงินให้ฉันถอนฟันออกมาไม่ต้องกลัวให้ฉันถอนฟันให้เธอ เศษคราบที่เปื้อนบนฟันของเธอ มันทำให้ฟันเธอผุหมดเลย แค่ส่งเงินให้ฉันถอนฟันออกมาไม่ต้องกลัวให้ฉันถอนฟันให้เธอ เศษคราบที่เปื้อนบนฟันของเธอ มันทำให้ฟันเธอผุหมดเลยแค่ส่งเงินให้ฉันถอนฟันออกมาไม่ต้องกลัวให้ฉันถอนฟันให้เธอ เศษคราบที่เปื้อนบนฟันของเธอ มันทำให้ฟันเธอผุหมดเลย หลังจากที่ฟังเพลงจบแล้วนะคะ เราไปดูวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องกันนะคะ
อยากมีฟันสวยใสสะอาดกว่าวันนี้ แปรงฟันให้ดีสิบสองส่วนให้ทั่วถึง แปรงเบาๆสั้น
ใช้ยาสีฟันมีฟลูออไรด์
ๆ บีบแค่เพียงเม็ดถั่วเขียว ขวาข้างบน แปรงข้างนอกวางแปรงไว้ที่ตรงข้อฟัน ถูแล้วก็ปัดลง ถูแล้วก็ปัดลง ปัดลงจากคอฟัน ไปข้างหน้า แปรงข้างนอกวางแปรงไว้ที่ตรงข้อฟัน ถูแล้วก็ปัดลง ถูแล้วก็ปัดลง ปัดลงจากคอฟัน ซ้ายข้างบนแปรงข้างนอกวางแปรงไว้ที่ตรงข้อฟัน ถูแล้วก็ปัดลงถูแล้วก็ปัดลงปัดลงจากคอฟัน ซ้ายข้างล่างแปรงข้างนอกวางแปรงไว้ที่ตรงข้อฟัน ถูแล้วก็ปัดขึ้นถูแล้วก็ปัดขึ้นปัดขึ้นจากคอฟัน ไปข้างหน้าแปรงข้างนอกวางแปรงไว้ที่ตรงข้อฟัน ถูแล้วก็ปัดขึ้นถูแล้วก็ปัดขึ้นปัดขึ้นจากคอฟัน ขวาข้างล่างแปรงข้างนอกวางแปรงไว้ที่ตรงข้อฟัน ถูแล้วก็ปัดขึ้นถูแล้วก็ปัดขึ้นปัดขึ้นจากคอฟัน
แปรงข้างนอกแล้วยังไม่เสร็จนะ แปรงเถอะพวกเราแปรงข้างใน
แปรงที่พวกเราแปรงข้างใน ขวาข้างบนแปรงข้างในวางแปรงไว้ที่ตรงข้อฟัน ถูแล้วก็ปัดลงถูแล้วก็ปัดลงปัดลงจากคอฟัน ไปข้างหน้าแปรงข้างในวางแปรงไว้ตั้งฉากกับฟัน เพียงแค่ใช้แปรงปัดเธอแค่ใช้แปรงปัดปัดฟันจากข้างใน ซ้ายข้างบนแปรงข้างในวางแปรงไว้ที่ตรงข้อฟัน ถูแล้วก็ปัดลงถูแล้วก็ปัดลงปัดลงจากคอฟัน ซ้ายข้างล่างแปรงข้างในวางแปรงไว้ที่ตรงข้อฟัน ถูแล้วก็ปัดขึ้นถูแล้วก็ปัดขึ้นปัดขึ้นจากคอฟัน ไปข้างหน้าแปรงข้างในวางแปรงไว้ตั้งฉากกับฟัน เพียงแค่ใช้แปรงปัดเธอแค่ใช้แปรงปัดปัดฟันจากข้างใน ขวาข้างล่างแปรงข้างในวางแปรงไว้ที่ตรงข้อฟัน ถูแล้วก็ปัดขึ้นถูแล้วก็ปัดขึ้นฟันสะอาดสดใส บ้วนน้ำแค่ครั้งเดียวแล้วอย่าเพิ่งกินอะไรสักครึ่งชั่วโมงนะคะ
เพื่อนๆทุกคนคะ หลังจากที่เราได้รู้วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องไปแล้ว นอกจากจะแปรงฟันเช้าเย็น เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมแปรงฟันหลังทานอาหารเสร็จทุกๆครั้งนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพฟันที่แข็งแรงและอยู่กับเราไปนานๆนะคะ